ลูกค้าคนไหนอยากได้รถซีดานหรู Accord Turbo คันนี้เลยครับ สภาพดีเกินราคา และคันนี้คือ Accord Turbo EL ปี 2019 รถผู้บริหารผ่านการเช็คระยะจากโชว์รูมวองฮอนด้าสีขาวแพลทินัมมุก สภาพพร้อมใช้งาน
และดีไซน์ภายในของ Accord Turbo คันนี้ยังมาพร้อมกับการตกแต่งด้วยลายไม้ที่แผงประตูและบริเวณคอนโซล วงพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีเทา และยังมาพร้อมกับกล้องแสดงผลตอนถอยจอด สามารถปรับมุมมองได้ 3 ระดับ และตัวหน้าจอยังเป็นหน้าจอแบบสัมผัสเข้าถึงง่ายทุกฟังก์ชันการใช้งาน และพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันควบคุมง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส ตัวรถมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลผู้ขับขี่ขนาดใหญ่มองเห็นชัดเจนขับขี่ได้ปลอดภัย และดีไซน์ภายในยังออกแบบให้กว้างขวาง ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำคุณภาพสูงทำให้ทุกการเดินทางสะดวกสบายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ และ Accord Turbo EL คันนี้ยังมาพร้อมด้วยเลขกิโล 80,000 ต้นๆ แต่ราคาไม่ถึงล้าน ตอนนี้พิเศษราคาเพียง 819,000 บาท จากป้ายแดงล้านกว่าบาท สนใจเข้ามาชมตัวรถคันจริงได้ที่โชว์รูมวองฮอนด้าสาขาพญาไท รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ย้ำนะครับ รถผู้บริหารสภาพดีแบบนี้มีคันเดียวเท่านั้น
และลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถผู้บริหารไมล์น้อย แนะนำมาชมตัวรถจริงที่โชว์รูมวองฮอนด้าสาขาพญาไท BTS สนามเป้าติดต่อเซลล์กระต่ายได้เลยครับ